เซนเตอร์แม็กกี้ค่ะ แล้วก็เป็นซอสปรุงอาหารฝาเขียวด้วยนะคะ สูตรเข้มเข้าเนื้อค่ะ
เบลก็เป็นคนที่ทานแม็กกี้มาตลอดเหมือนกัน
ทานมาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกดีใจมากค่ะ คุณแม่ยิ่งดีใจไปใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเราก็แบบเหมือนใช้ทุกซอสของเขามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแบบซอสเหยาะจิ้ม ไม่ว่าจะเป็นแบบจะผัดอะไรก็ซอสฝาเหลืองรสกลมกล่อมนะคะ หรือว่าวันนี้ค่ะก็เปิดตัวซอสฝาเขียวนะคะยังไงก็ฝากแม็กกี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยค่ะ
เมนู
ตัวเบลล่าทำกับอาหารไหมลูก
คือเบลอะมีโอกาสได้ทำอาหารบ่อยมากโดยเฉพาะในละครใช่ปะคะซึ่งเราจะมีการทำจริงแบบจริง ๆ อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเราว่างเรากลับบ้านเราก็แบบอยากจะลองทำเมนูนู้นเมนูนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเอาจริงๆก็แบบเริ่มคล่องเริ่มชินจากการถ่ายละครเนี่ยแหละ
แล้วระดับความอร่อยล่ะคะคุณแม่ว่าไงบ้าง
ก็คุณแม่ต้องชมอยู่แล้ว <laughs> ค่ะก็ถือว่าเบลรู้สึกเองนะว่าเบลเป็นคนที่แบบปรุงได้รสชาติแบบเข้าเนื้อดี
จริงๆมีเมนูที่เบลทำบ่อยไหมคะ
ก็หลังๆมาจะเป็นเมนูไข่เจียวกะเพราอะไรเนี่ยแหละคือเบลอะเป็นคนชอบทานอาหารไทยที่เป็นรสจัดแต่ว่า คือถ้าเราทำเองเราก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยแบบเลือกเป็นเมนูที่แบบง่ายๆ แล้วก็เมนูนี้คิดร่วมกันกับแม็กกี้ด้วยค่ะว่าแบบอยากจะรวมทั้งกะเพราและไข่เจียวมาไว้ในจานเดียวกัน ก็เลยเป็นไข่เจียวแม็กกี้กะเพราแซ่บที่ทุกคนลองไปทำกันได้
แล้วก็เห็นบอกว่าจะเอาไปแบบว่าตามแอนสตรีทต่าง
เป็น
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นเมนูพิเศษที่ทางแม็กกี้เนี่ยเขาจะไปร่วมกับร้านอาหารกว่า 50 ร้านค้านะคะ ก็เป็นเมนูพิเศษค่ะกับ เมนูสตรีทฟู้ดอันนี้ค่ะ
ๆรับรองอร่อยแน่นอน
รับรองอร่อยแน่ค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ ไปดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ของแม็กกี้
พี่แอบถามนิดนึงว่าเวลาอยู่ที่กองแบบพี่โป๊ปเขาก็ต้องแบบทานเนาะเขาชมว่าพี่เบลทำอร่อยไหมเอ่ย
คือ เขาก็ไม่ค่อยชมเบลเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเขาจะชมเขาจะชมแบบเมนูชมจานแต่ไม่ชมเบลอะไรอย่างเงี้ย
แต่กินหมดไหมเอ่ย
กินหมดค่ะ ถ้าได้ดูเบื้องหลัง เคยมีทำเมนูไข่เจียวเหมือนกันนะคะ ในละครแล้วก็แบบเอ้ากินหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนที่แบบว่าที่อาหารอร่อยแล้วต้องทำเมนูแบบนั้นซ้ำๆมีไหมครับเป็นคนแบบนั้นไหมอ่ะ
ก็เป็นนะ คือมันเป็นเมนูที่เรามั่นใจ
อืม
อืมอ่ะเอาถัด
ฝากด้วยน้องงานพรีเซนเตอร์ชิ้นนี้
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของเบลนะคะ ฝากแม็กกี้ด้วยนะคะทุกคน
ขออนุญาตถามพี่เบลนะคะคือช่วงนี้กระแสจิ้นใหม่แล้วค่ะพี่เบลขา
ค่ะ
กับไบร์ทค่ะ
อ๋อมาได้ยังไง
ยังไงดีคะ
ก็ทริปล่าสุดแหละทริปญี่ปุ่น
หลายคนเอาไปทริป
อ๋อทริปล่าสุด อ๋อ อันนั้นเป็นทริปที่ไปกับทางลูกค้าแล้วก็ค่ะ ผู้โชคดีค่ะได้ไป
อือ
อืม
เที่ยวกัน
หือ
พอมีรูปคู่ออกมาหลายคนก็แบบเอ๊ะมันดูแบบว่าเป็นไปได้
เคมี
มันน่า
นะเอ
เคใจ
รักเคมี
อ
จริงๆตั้งแต่หนังแล้วแหละ
มันเข้ากัน
อ่าใช่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนังด้วยที่ทำให้แบบทุกคนชวนคิด แต่ว่าเอาจริงทริปนั้นคือได้เจอกันวันนั้นวันเดียวเลยค่ะ ที่แบบใช่ที่ได้ไปเจอกันคือ
อือหือ
บังเอิญว่าเราได้ไปที่ ตรงที่เป็นลานสกีแล้วพายุหิมะเข้าพอดีแล้วเบลก็แบบทิศทางที่เบลยืนอ่ะเหมือนแบบเหมือนลมมันเข้าหน้าเบลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็พยายามแบบช่วยๆกันว่าแบบจะทำยังไงดี
อือหือ
เพราะว่าถ่ายรูปไม่ได้ลืมตาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีแบบช็อตช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แฮชแท็ก
ได้เห็นแฟนๆจิ้นกันแล้วรู้สึกไงบ้างคะแบบมีแฮชแท็กมีอะไรเงี้ย
เหรอคะอ๋อก็หวังว่าจะมีผลงานต่อๆไปกับไบร์ทละกันค่ะ
มีคุยไหมคะเพราะว่าเขาเป็นแบบแนว artist เพลงเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีแบบนิดหน่อยเวลาที่เดี๋ยวจะมีงานหรือว่ามีอะไรที่แบบจะต้องตกลงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
คือก่อนหน้านี้งานเปิดตัวหนังเขาก็มีคุณย่าหรือคุณยายของไบร์ทที่เขาแบบชอบเบลด้วยแหละหลายคนเลยเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็คุณย่าคุณยายเป็นแฟนคลับค่ะ ก็ดูละครก็เลยไบร์ทก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวหลังจบงานถ่ายรูปกับที่บ้านได้ไหมแล้วก็บอกได้สิมาเลย
ถ้าจะมีการลุ้นกันต่อเหรอคะพี่เบล
แบบโสดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มีลุ้นไหม
ค่ะ ถ้าตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ
อ่า
อืม
คืออนาคตไม่แน่อย่างนี้เหรอคะ
อนาคตมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้อยู่แล้ว
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม
อือหือ
แต่ก็คือจิ้นได้
อืม
จิ้นได้จิ้นได้
แฮชแท็กบีบีคือมาแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ค่ะ
อ่า
เราเห็นแต่ว่าเห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหลังๆแบบไม่ค่อยมีเวลาได้ดูด้วย
อืม
ก็จะได้เจอกันเร็วๆนี้ไหมคะเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงานน่าจะยัง น่าจะยัง
ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องงานล่ะคะ
อุ้ย
อันนี้ชงแล้วหนึ่ง
ค่ะ
เออ
ไม่ได้เจอค่ะ ไม่ได้คุยส่วนตัวเลยคุยแต่เรื่องงาน
เพราะว่าเบลก็ยุ่งยุ่งด้วย
อะไรนะ
เบลเองก็ยุ่งไบร์ทก็ยุ่ง
ใช่ใช่ใช่
ลุ้นกันต่อไป
เราตอนนี้ยังโสดไหมคะ
โสดค่ะ
สนิทไหมคะพี่เบล
โอ้ยสนิทค่ะ
อ่ พอเรามีการแบบออกประกาศว่าตัวเราโสดเออแต่ว่าเราก็แบบว่าอยากได้คนที่มาคุยบ้างอะไรแบบเนี้ยมันมีเข้ามาบ้างยังพี่เบล
คือก็มีเข้ามานะ แต่ว่าก็ยังคุยกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีอะไรที่มันมากเกินไปแบบกว่าเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
เพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เอมก็อะไร feel นั้นอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกัน
ยังไม่ได้มีเวลามากกว่า
อ่า
กับใคร
ยังไงคะเข้ามาแบบ1 ชั่วโมงแล้วต้องกลับแล้วอะไรเงี้ยหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็คือแบบก็คุยอะไรแบบเหมือนทำความรู้จักก่อนอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
<laughs> อืมอืม
ก็พอมีบ้าง
รู้สึกไหมคะว่านั่นคือการเข้ามาจีบพี่เบล
คืออย่างที่เราบอกคือถ้าแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบว่าตกแบบไม่ไหว
หมายถึงว่าแบบเราอึดอัดหรือยังไง
อ่าอ่า
อะไรอย่างนั้นก็คืออยากให้แบบ ถ้าคุยกับใครจริงๆก็อยากแบบทำความรู้จักกันก่อนมากกว่า
เราต้องเริ่มจากการที่พี่เบลว่างก่อนหรือว่าเริ่มจากการที่แบบผู้ชายคนนั้นเขา ต้องมาในรูปแบบไหนพี่เบลถึงแบบรู้สึกว่าอ่ะคนเนี้ยน่าจะไปต่อได้
ต้องว่างก่อนแล้ว
หรอ
<laughs> ช่วงนี้งานรุมเร้าอีกแล้ว
เออเออแสดงว่าก็ต้องยาวเลยเหรอต้องกลายเป็นว่าต้องโฟกัสกับงานยาวไปเลยไหมคะหรือว่า
มันก็คือไม่เกี่ยวหรอกค่ะ มันก็แล้วแต่ว่าแบบจังหวะหรืออะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันจะใช่ถึงงานยุ่งแค่ไหนมันก็อาจจะใช่ก็ได้
เออ
อยากมีไหมหรอ ก็อยากแต่ก็อยากมีแบบที่มันมีความสบายใจด้วย
อืม
มีแบบคุณภาพเลย
อะไรอย่างนั้น
อ่า <laughs> คุณภาพนี้ที่หมายถึงยังไงพี่เบล มันต้องเป็นคนที่
มีเวลาด้วย
มีเวลาเออให้กับเรา
อื
แต่เราไม่มีเวลาให้เขา
ม มันคือเป็นการที่แบบมันต้อง match กันนะคะเบลว่านะแบบเหมือนคุยกันรู้เรื่องมีความคิดเห็นอะไรที่แบบไปในทิศทางเดียวกันหรือแบบมีความชอบมีอะไรที่แบบเหมือนกันคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่าเพราะว่าอย่างช่วงนี้คือกระแสของแบบว่า กลุ่มแฟนเด็กอะไรเงี้ยเขาก็มาแรงอย่างพี่เบลคนก็เลยไปจับจิ้นกันใหญ่ไปแบบว่าเป็นไปได้ไหมต่างๆอะพี่เบล
ค่ะ อ๋อค่ะตอนนี้ยังไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษค่ะ
อ่า
เนาะสกลนครไหมหรืออ่ะสกลนคร
ค่ะ
อ่ะไปไป
ที่ไป
พี่แจ็คไปด้วย
เอ่อหลายคนจะสงสัยว่าเป็นไงมาไงถึงได้ไปน้องเบลเล่า
ค่ะก็คือไป support แหละไป support พี่ๆน้องๆศิลปินนะคะคือแบบรู้จักกับพี่ก้องห้วยไร่กับน้องเบลที่เป็นแฟนพี่ก้องอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนมีโอกาสก็ได้ไป ให้กำลังใจด้วยแล้วเรามองว่ามันเป็นงาน festival อะเนาะเราเป็นลูกหลานคนอีสานเหมือนกันแล้วก็ไปเหมือนแบบเหมือนเพื่อ support แล้วก็อยากไปดูบรรยากาศอยากไปอะไรอย่างนี้ด้วยแหละรวมถึงพาคุณแม่ไปด้วยก็แบบมีทริปไหว้พระเองด้วยค่ะ
สนิทกันตั้งแต่หมู่เนาะคอนเสิร์ตหมู่
ใช่ใช่ค่ะรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนงานหมู่แล้วก็มีเหมือนมีเฮียโน้ตเป็นแบบจุดเชื่อมอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ
อืม
ตอนที่ขึ้นเวทีที่พี่มี่พาขึ้นเนี่ยเราเซอร์ไพรส์ไหมคะหรือไง
อีก
ตอนแรกคือเบลอะกำลังกินข้าวอยู่หลังเวทีค่ะแล้วพี่มี่อะก็คือเหมือนประกาศขึ้นมาแล้วเบลก็แบบทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็รีบวางช้อนแล้วก็แบบก็ขึ้นไปก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วก็แบบขนลุกทำให้คิดว่าคือมันค่อนข้างไกลแต่ว่าคนคือมาเยอะมากๆเลยค่ะ
เออ
วางช้อนแล้วขึ้นเวทีเลย
พอช้อนแล้วขึ้นเลยคือเหมือนเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งอยากจะแบบเหมือน support แล้วก็อยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ด้วย
เพลงมันดีซ่อนกลิ่นนะเนาะ
ใช่ <laughs> ค่ะ
ผมก็เลยมองว่าแบบพี่เบลเองแบบไลฟ์สไตล์กับพี่ก้องเบิ้ลหรืออะไรอย่างนี้เองไม่น่าจะแบบว่าเออคนละแนวกัน
อาจจะแบบคนละแนวคนละคล้าย
ค่ะค่ะใช่ใช่เข้าใจก็อย่างที่บอกแหละคืออยากไปเพื่อแบบไป support ด้วยแล้วก็เหมือนมันก็ได้ให้แบบอะไรตอบแทนแบบเออใช่เราก็ลูกคนอีสานเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม จบข้าวเหนียว จบข้าวเหนียวกับเขาไหมคะ
ก็ได้จบบ้างไม่จบบ้าง <laughs> กินส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
แล้วก็คือได้เจอมิตรภาพระหว่างสามช่องอะเนาะ
ใช่ใช่ก็เหมือนกับว่ามันได้สนับสนุนวงการบันเทิงด้วยอะค่ะแล้วก็แบบเป็นฝ่าย support ละกัน
จริงๆงานแบบนี้เองคนในวงการบันเทิงเองแทบจะไม่มีเส้นอะไรบางมากั้นเลยถูกไหมพี่เบลกับงานแบบนี้
ใช่ค่ะคือเรารู้สึกว่าเราก็ควรจะ support ซึ่งกันและกันแหละแล้วก็เราก็เป็นแบบอานักแสดงเขาเป็นแบบศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงแล้วเราก็คืออยู่ในวงการเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
อืม ก็
ได้ช่วยกระตุ้นท่องเที่ยวด้วย
อืม ล้างหน้าพี่ก้องเขากี่คนคะ
ขึ้นเวทีไหมคะ
คือความ อุ้ย
ร้องเลย
ไม่กล้าค่ะมีแต่ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆค่ะไม่กล้าไปค่ะ
เอ้ยเราก็เบอร์ใหญ่
เบลก็ร้องเพลงอยู
สักเพลงห่นึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าค่ะไม่กล้าค่ะ
เออ
ขอเป็นแบบ support ให้กำลังใจก็พอ
แล้วพี่เบลพอเว่าภาษาอีสานได้อยู่ไหม
อ่า
โอ้ยส่วนมากฟังได้ค่ะเว่าได้นิดหน่อยค่ะ
เออไอ้ตะบิดไอ้ตะบิด
แต่ว่าได้ little bit
แต่คุณแม่น่าจะเว่าได้อยู่
เออ
คุณแม่ก็เว่าได้อยู่ค่ะ
อ่าเมื่อกี้นี้พาคุณแม่ไป
พาคุณแม่ไปขึ้นภูทอกมาค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้างเขาก็มันสาหัสมากมันดุมากเหมือนกันนะดูเดือดมากเหมือนกัน
พิชิตได
เอ่มบันไดชันมากค่ะ
้
แล้วก็ตอนแรกคือแบบเหมือนหอบแฮกแล้ว แต่ว่าสุดท้ายก็คือ เอาจริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะขึ้นไปจุดชมวิวสูงสุด แต่ว่าขึ้นผิดทางแล้วทีนี้กลายเป็นแบบ
อ๋อเหรอ ต้องเลือกแล้วต้อง
ปีนป่ายเลยอ่ะ ก็เออไหนๆก็มาแล้วเราต้องไปให้สุดอย่างเงี้ยค่ะก็สวยงามมากข้างบนค่ะ
อือหือ ใช้เวลานานไหมลูก
ค่ะ
ไม่นานเท่าไหร่นะคะ พอเสร็จอันนั้นปุ๊บก็ค่อยแบบ เดินบนสะพานไม้แล้วก็ลงมาค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นคืออากาศดีพอดีก็เลยแบบสู้อ่ะ
คุณแม่ว่าไงบ้าง
คุณแม่แข็งแรงมากค่ะก็ขึ้นไปจุดชมวิวอ่ะ
อืม
อ่า
ค
ค่ะ
นถามว่าแม่ไปมูไปไหว้นะคะหรือว่าขอ
ไม่เลยค่ะ คือเหมือนคุณแม่เขาอยากไปดูด้วยแหละแบบสะพานไม้อยู่กลางแบบตรงนั้นค่ะ
อือหือ
ไม่กลัวไหมอะแบบการไปที่แบบนั้นแล้วมันก็แบบค่อนข้างหลายคนจะกลัวกับที่สูงๆแล้วก็แบบหวาดเสียวอะไรแบบเนี้ย
โอ้ ค่ะลงก็แอบหวาดเสียวนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างชันแต่ว่า คือเหมือนด้วยเขาทำบันไดทำอะไรไว้ดี แล้วก็มือสองมือแบบเกาะราวแล้วก็ค่อยๆลงมาใจเย็นๆนะคะไม่รีบร้อนค่ะ
จริงๆแม่ก็เป็นคนที่ชอบทริปแบบนี้อยู่แล้วที่ต้องแบบ adventure อะไรแบบนี้
ใช่คุณแม่ก็ชอบค่ะ ก็ไปมาถ้ำนาคาถ้ำนาคีภูทอกไปมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นคือผู้พิชิตอะไรอย่างนี้นะ
ก็พาไปตั้งแต่ตอนที่คุณแม่ยังแข็งแรงดีกว่าค่ะ แล้วคุณแม่เขาก็แบบเป็นคน request เองด้วยค่ะ
แล้วเราได้ขออะไรไหมคะที่แบบไหนๆก็ไปถึงแล้วอะไร
ไม่ได้ขออะไรเลยค่ะ แค่เหมือนนึกถึงตอนก่อนขึ้นไปว่าเออแบบขอให้ขึ้นไปถึง ให้ได้ขอให้มีโอกาสได้แบบขึ้นไปสักการะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอวันเสาร์เดี๋ยวพรุ่งนี้เรื่องถาม
เจอวันเสาร์เจอวันพุธ
วันนี้วันอะไร
วันพุธไปนครสวรรค์
นี่มัน
ออกไปด้วยใช่ไหม
ได้ไป
เซ็นทัน
เป็นท่านนครสวรรค์ใหญ่อยู่ พี่เบลใส่ชุดจีนปะ
ต้องนี้นะคะ จุดจีนใช่ไหม